สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รู้ทันเดอร์ ฟ้าฝน ลมร้อน พยากรณ์อากาศ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเกี่ยวกับสภาพอากาศในอีก 7 วันข้างหน้า เพราะดูเหมือนว่าประเทศไทยกำลังจะเผชิญกับช่วงเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจ ทั้งฝนที่ยังคงตกหนัก และสัญญาณของลมหนาวที่กำลังจะมาเยือน เรามาดูกันครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ไว้อย่างไรบ้าง และเราควรเตรียมรับมืออย่างไร เริ่มต้นกันที่ภาพรวมของวันนี้ 8 ตุลาคม 2569 ครับ สถานการณ์ล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่าประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลาง ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึง70%ของพื้นที่เลยทีเดียวครับ สาเหตุหลักมาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยทำให้หลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากครับ นอกจากนี้สำหรับพี่น้องชาวเรือนะครับ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกพยากรณ์อากาศสำหรับ 7 วันข้างหน้ากันบ้างครับ ตั้งแต่วันนี้ 8 ตุลาคมถึง 14 ตุลาคมนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง แต่ปริมาณฝนจะเริ่มลดลงในช่วงกลางสัปดาห์ ก่อนจะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงปลายสัปดาห์ครับ วันนี้ 8 ตุลาคม 2569 ครับ อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนอง 70%ของพื้นที่ ลม 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เน้นย้ำว่าภาคกลาง ภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลยังคงมีฝนตกหนัก พรุ่งนี้ 9 ตุลาคม อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนอง 70%ของพื้นที่ ลม 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สถานการณ์ยังคงคล้ายคลึงกับวันนี้ครับ ศุกร์ 10 ตุลาคม อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนอง 60%ของพื้นที่ ลม 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนเริ่มลดลงเล็กน้อย เสาร์ 11 ตุลาคม อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนอง 60%ของพื้นที่ ลม 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังคงมีฝนในหลายพื้นที่ครับ อาทิตย์ 12 ตุลาคม อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ลม 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นช่วงที่ฝนลดลงมากที่สุดในรอบสัปดาห์นี้ครับ จันทร์ 13 ตุลาคม อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนอง 40%ของพื้นที่ ลม 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังคงมีฝนเบาบาง และอังคาร 14 ตุลาคม อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนอง 60%ของพื้นที่ ลม 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝนกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงปลายสัปดาห์ครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ 12 ถึง 13 ตุลาคม ปริมาณฝนจะลดลงเล็กน้อยเหลือ 40%ของพื้นที่ แต่ก็ยังคงมีฝนตกอยู่ และในช่วงปลายสัปดาห์คือวันที่ 14 ตุลาคม ฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งเป็น 60%ของพื้นที่ครับ อุณหภูมิโดยรวมยังคงอยู่ในระดับสูง แต่ก็เริ่มมีแนวโน้มลดลงเล็กน้อยในช่วงปลายสัปดาห์เช่นกัน ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ สัญญาณปลายฝนต้นหนาวและพายุที่ต้องจับตา และนี่คือประเด็นที่หลายคนจับตาครับ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ระบุว่าในช่วงวันที่ 15-17 ตุลาคม 2565 นี้ ประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างเป็นทางการแล้วครับ นั่นหมายความว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แต่ก่อนที่ลมหนาวจะมาเยือนอย่างเต็มตัว เรายังคงต้องระมัดระวังกับฝนที่ยังคงตกอยู่ และอาจมีลักษณะของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีการประกาศเตือนพายุลูกใหม่ ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย แต่เราก็ต้องไม่ประมาทครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา เราได้เห็นข่าวของพายุไต้ฝุ่นแมตโม ที่เคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ซึ่งส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงที่ 5 ถึง 7 ตุลาคมที่ผ่านมา แม้ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวออกไปแล้ว แต่ก็เป็นเครื่องย้ำเตือนให้เราเห็นว่า ในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูเช่นนี้ สภาพอากาศสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วและคาดเดาได้ยากครับ การติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำในช่วงนี้คือ การเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนครับสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก ควรระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง ตรวจสอบข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และเตรียมแผนรับมือหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ เตรียมรับมือลมหนาว แม้ว่าฝนจะยังไม่หมดไป แต่สัญญาณของลมหนาวก็เริ่มมาแล้ว เตรียมเสื้อกันหนาวและดูแลสุขภาพให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิด้วยนะครับ โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะเริ่มลดต่ำลงในช่วงเช้าครับ สรุปแล้วครับ สภาพอากาศในช่วง 7 วันข้างหน้า ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลาง ภาคตะวันออกและกรุงเทพ ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก และที่สำคัญคือ เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ครับ ขอให้ทุกท่านติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสภาพอากาศที่อาจเกิดขึ้น
สำหรับวันนี้ครับ รู้ทันเด้อ ฟ้าฝน ลมร้อน พยากรณ์อากาศ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
รู้ทันเด้อ ฟ้า ฝน ลม ร้อน ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังพยากรณ์อากาศกับรู้ทันเด้อ ฟ้า ฝน ลม ร้อน วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ